ยิ่งเปิดนาน ยิ่งกำไรเยอะ ยิ่งเปิดนาน ยิ่งทำเงิน บอทตัวนี้นะครับ มันสามารถเป็นเหมือนเครื่องพิมพ์เงินให้กับคุณได้เรื่อยๆเรื่อยๆอัตโนมัติเลย สวัสดีครับ ผมสมฤกษ์ชัยศิริมหมรกตนะครับ หรือคนรักจากเพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube Channel คุณรัก CryptoInvestor วันนี้มีคนถามเข้ามาว่าใน Pionex สามารถมีเครื่องมือ มีบอทตั้งหลายตัว ยังแนะนำไปแค่ตัว สอง ตัวเอง เรามาดูเครื่องมือที่จะทำให้คุณสร้าง cash flow และทำกำไรให้คุณแม้แต่ตอนคุณนอนหลับ แล้วผัน cash flow ปั่นเหมือนเครื่องพิมพ์เงินให้กับคุณได้ยังไงให้เงินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เรามาดูกันกับบอทที่ชื่อว่า Grid Trading Bot สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครตัวตัว Pionex นะครับ ก็สามารถกลับไปดูลิงก์เก่าได้กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับว่า Pionex สมัครแล้วทำยังไง สมัครโอนเงินเข้าไปยังไงบ้าง ซึ่งมีทั้งในแอปแล้วก็ในเว็บนะครับ คุณโอนเงินเข้าไปใน Pionex เพื่อไปเปิดบอทตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถทำได้ ถ้ายังไม่รู้ว่าทำยังไงกลับไปดูคลิปเก่านะครับ บอทตัวนี้ต้องบอกว่ามีการรีวิวในหลายหลายสำนักมากนะครับ ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นตัวบอทที่สามารถ generate cash flow ให้คุณได้ง่าย แล้วก็แค่คลิกเดียวคุณก็สามารถทำเงินได้แล้วเหมือนกัน แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะบอกคือจะทำยังไงให้มันทำเงินได้ advance มากขึ้นกว่าเดิม สามารถเค้น cash flow ออกมาได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ข้อดีของอันนี้อย่างที่เคยบอกกันเป็นบอทที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับ setup ง่ายสำหรับมือใหม่เพราะมีระบบ เอ ไอ setup นะครับ แล้วก็ทำกำไรอัตโนมัติโดยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนค่าธรรมเนียมที่นี่ก็ถูกนะครับ แล้วก็ใช้ liquidity อ้างอิงกับตัว Binance แล้วก็หัวปี้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งบนเว็บแล้วก็มือถือ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้อง consider หรือว่าอาจจะต้องให้ความสนใจนิดนึงนะครับ ก็คือต้องมี account Pionex นะครับ แล้วก็ต้องโอนเงินเข้าไปใส่ไว้ข้างใน account ไม่ได้สามารถเทรดได้ใน Binance เลยนะครับ แล้วก็บอทต่างๆ เหล่านี้ครับใช้การ backtest กับ เอ ไอ ซึ่งใช้แค่ข้อมูล เจ็ด วันย้อนหลัง ดังนั้น ข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นจะไม่นำมาคำนวณนะครับ เมื่อไม่นำมาคำนวณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกับคุณก็คือ ถ้าในก่อนหน้าก่อน เจ็ด วันนั้นมีการสวิงมาก หรือมีการเปลี่ยนแปลงของมูลค่ามากมาย อาจจะทำให้การเปิดบอทของคุณผิดพลาด และไม่ไม่ตอบโจทย์คุณได้นะครับ แล้วก็สามารถในบอทแต่ละตัวครับ บางตัวจะเปิดได้ด้วยเหรียญรวมถึงตัวด้วยเหรียญของตัวมันเอง รวมถึงตัวเหรียญ ยู เอส ดี ที ด้วย แต่บางตัวจะต้องใช้ ยู เอส ดี ที อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณ set up ไว้แบบไหนนะครับ ทีนี้บอทมันทำกำไรยังไง อยากให้ดูแบบนี้นะครับ บอททำกำไรยังไง Grid Trading Bot เนี่ยจะทำกำไรให้เราได้ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เลย แล้วก็เติมออเดอร์ให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วิธีการทำกำไรของมันนะครับ อยากให้เห็นแบบนี้นะครับ คือมันจะทำการซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงวนซ้ำแบบนั้นเรื่อยๆ ตามลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังวิ่งอยู่ในกรอบราคาเดิม บอทตัวนี้ก็ยังทำงานให้มันทำการซื้อขายซื้อขายอยู่คำถามคือถ้าออกนอกกรอบมันจะหยุดไหม ถ้าเราไม่ได้ตั้งใส่คำสั่งไว้ว่าให้หยุด มันก็จะวิ่งวนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงทำกำไรซ้ำไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะครับ กระบวนการการทำกำไรของมันคือ ณ ราคาปัจจุบันมันจะตั้งออเดอร์ขายไว้ข้างบน และจะตั้งออเดอร์ซื้อไว้ข้างล่าง ถ้าคุณไม่มีเหรียญนั้นๆอยู่ สิ่งที่เขาจะทำก็คือทำการซื้อเหรียญก่อนเป็นพื้นฐานนะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีทั้งเหรียญแล้วก็มีทั้งเงิน ยู เอส ดี ที มันก็จะซื้อขายซื้อขายซื้อขายวนไปเรื่อยๆ ถ้าราคาลงมา วิธีกำไรของมันก็คือ เมื่อราคาขึ้นเขาก็จะขายเหรียญที่ถืออยู่ ลงมาก็จะซื้อเพิ่ม ขึ้นไปก็จะขาย ลงมาก็ซื้อเพิ่ม ขึ้นไปก็ขาย ทำแบบนี้เพื่อ generate cash flow ออกมาจากระบบ แล้วก็จะมีเงินกองออกมา ทุกๆ ครั้งที่มันวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน วิ่งวนไปแบบนี้วิ่งวนขึ้น ลง ลงก็ซื้อเพิ่ม ขึ้นก็ขาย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  ลงก็ซื้อเพิ่ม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  ขึ้นก็ขาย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  อย่างนี้ก็จะมีคำถามว่า อ้าว แล้วถ้าขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ขายหมด ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันก็จะขายที่เราถืออยู่ไว้ทั้งหมดออกไป ก็ ก็จะ ก็จะได้ cash flow ออกมาไง แต่ถ้ามันลงมาใหม่ มันก็จะซื้อใหม่ แล้วก็ขึ้นไปขาย ลงมาซื้อขาย ซื้อขาย วนแบบนี้เรื่อยๆ นั่นคือการทำงานของ grid trading bot หรือว่าการวางตาราง grid เพื่อให้บอททำการซื้อขายซ้ำๆๆๆๆๆๆนะครับ ทีนี้มาดูผลที่ผมเปิดไปสักระยะหนึ่งแล้วบ้างนะครับ อันนี้ผมเปิดมาระยะเวลาประมาณ ตอนประมาณหนึ่งวัน อ่ะ ตอนประมาณหนึ่งวันทำกำไรไปได้ก็มีขึ้นลงขึ้นลงแหละนะครับ เรามาดูผลของปัจจุบันกันดีกว่า อันนี้คือเมื่อราคาลงไปแล้ว ราคาเริ่มต้นผมเปิดเนี่ย เห็นไหมครับว่า unrealized profit ต้นทุนราคามันลงจากต้นทุนแล้วแต่มูลค่ากำไรจากบอทมันทำให้ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้ว่าแต่ละอันบอกอะไร แต่อยากให้เห็นนะครับว่าโดยเบ็ดเสร็จโดยเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้คือถ้าเทียบเป็นปี คือบอท grid trade ตัวนี้ให้กำไรกับผมจะประมาณปีละประมาณเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเปิดอันนี้แค่ สองร้อยแปดสิบแปด เหรียญไง ถ้าเปิดเหรียญเยอะๆก็สามารถเปิดได้มากกว่านั้นได้นะครับ อันนี้เปิดมารวมแล้วประมาณเกือบสัปดาห์ หก วันกว่าๆก็ให้ผลตอบแทน เขาก็จะคำนวณออกมาว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นปีหนึ่งผลตอบแทนน่าจะอยู่ประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นจากเงินต้น จาก สองร้อยแปดสิบแปด เหรียญก็อาจจะเป็น อ่า อาจจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ ก็เป็น ห้าร้อย ออกมา ห้าร้อย กว่าเหรียญ ถ้าคุณใส่ไปสักพันเหรียญ สมมุติ สามหมื่น บาท คุณก็อาจจะได้ออกมาอีกสัก หกหมื่น บาท เป็นแบบนั้นนะครับ โอเค อ่า เรามาดูวิธีการทำงานหรือวิธีการเลือกถ้ายังไงจะทำให้ เอ่อ จะทำยังไงให้คุณสามารถทำเงินได้กับมันได้เนาะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลย คุณจำเป็นข้อหนึ่ง คุณจำเป็นจะต้องมีเหรียญที่คุณจะใช้เปิดบอทนะครับ วิธีการคัดเลือกเหรียญหาเหรียญนะครับ ผมแนะนำว่าเข้าไป ก็ใช้วิธีบ้านๆก่อนเลย หนึ่ง หาเหรียญที่มี Market Cap สูงๆ Market Cap สูงๆ ในที่นี้หมายความว่าไง ที่ต้องการให้หา Market Cap สูงๆ เพื่อที่ว่าคุณเหรียญของคุณจะได้ไม่สลาย แล้วไม่ใช่เป็นเหรียญที่ pump and dump pump and dump คือราคาขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ดังนั้นข้อ หนึ่ง เปิดใน Market อ่า Coin Market Cap ครับ เพื่อมองหาว่าเหรียญสัก สองร้อย อันดับแรกอยู่ที่ไหน ต่อมาครับ ก็ไปเปิดใน Trading View ครับ สิ่งที่ต้องหาคือเหรียญที่มีการวิ่งขึ้นลงตามแนวรับแนวต้านซ้ำๆ หรือว่าราคาอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านซ้ำๆ อันนี้ผมก็คัดมาให้ดูเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่ชื่อว่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม หรือว่า Stellar Lumen นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มีแนวรับแนวต้านที่วิ่งชนซ้ำๆอยู่แถวๆเนี้ย วิ่งวนไปวนมาวนไป พอลงมาแถวๆแนวแนวรับปุ๊บ ราคามันก็เด้งขึ้น พอขึ้นไปแถวๆแนวต้านก็เด้งลง แบบเนี้ยเหรียญแบบเนี้ยเหมาะกับการเปิด grid trading bot นะครับ ก็คือวิ่งเปิดตั้งแต่แนวรับยันแนวต้าน มันเวลาราคามันวิ่งขึ้นลงเด้งขึ้นลงมันก็จะทำกำไรให้เราเรื่อยๆ gen cash flow ออกมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้น อ่ะ เรามาดูวิธีการเปิดกัน อย่างแรกครับเป็น เอ ไอ strategy นะครับ หรือใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือนะครับ เอ ไอ เป็นเครื่องมือทำงานยังไง ถ้าในมือถือ ถ้าในมือถือหรือในแอปมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ มีคำว่า grid trading ทำงานโดยที่ข้อเราต้องติ๊กอย่างแรกนะครับ คือติ๊ก เอ ไอ strategy ตัวนี้นะครับ ติ๊ก เอ ไอ strategy เอ ไอ strategy นี้จะใช้ข้อมูลย้อนหลัง เจ็ด วันเพื่อคำนวณ ดังนั้นถ้าข้อมูลมันเกิน เจ็ด วัน บางทีมันอาจจะทำให้คุณขาดทุนและติดลบได้ หรือบางทีกำไรของคุณอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ดังนั้นอ่ะส่วนที่ สอง ที่อยากบอกคือให้เห็น price range นี่คือตั้งราคาไว้ประมาณไหน ซึ่ง เอ ไอ จะคำนวณให้เราเบ็ดเสร็จเลย เมื่อคุณใช้ เอ ไอ strategy และคำนวณผลตอบแทนย้อนหลังประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ผลตอบแทนย้อนหลัง เจ็ด วันเท่านั้นนะ ดังนั้นเดี๋ยวจะมาพามาดูmanual แบบที่จะทำให้คุณ safe มากขึ้น และสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้มากขึ้นนะครับ ในการใช้manual หรือ set myself แบบนั้นนะครับ ตรงนี้ลงมาข้างล่างมันก็จะบอกว่าเอ๊ะต่อ grid เนี่ยคุณจะได้กำไรต่อ grid เท่าไหร่ แล้วเปิดจำนวนกี่ grid หรือจำนวนความถี่เยอะขนาดไหน มาบรรทัดข้างล่างตรงนี้เขียนว่า total investment ก็คือคุณใส่เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ คุณใส่เงินเข้าไปทั้งหมดกี่ ยู เอส นะครับ คุณก็สามารถเลื่อนขึ้นมาเพื่อเปิดใส่ได้นะครับ ไปดูหน้าต่างของจริงนะครับ นี่คือหน้าจอหลักก่อนนะครับ คุณก็เข้ามาที่คำสั่ง trade ปุ๊บขึ้นมา คุณก็เลือกเหรียญที่จะต้องการจะใช้ เมื่อกี้เราดูมาแล้วว่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม ใช่ไหมครับ คุณก็มาพิมพ์ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ยู เอส ดี ที กดเข้าไปนะครับ ก็เลือกมาปุ๊บได้แล้วคุณมันจะขึ้นหัวตรงนี้ว่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม ยู เอส ดี ที คุณก็เลือกไปเลยนะครับเลือกคำสั่ง trade นะครับ ตรงขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด create นะครับ grid trading นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่า you uh use เอ ไอ strategy หรือว่า manual setting นะครับ อันนี้ก็ use เอ ไอ strategy มันบอกว่ามันจะตั้งราคาเท่าไหร่ที่ range เท่าไหร่ ได้ผลตอบแทนประมาณ ร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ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 ปีนะครับ แล้วก็สามารถเอาตรงนี้ ใส่เลือกเงินได้ว่าคุณจะใส่เงินเท่าไหร่ สมมุติใส่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ก็กด create มันก็จะกดเปิดให้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจคุณอยากปรับแต่งเอง คุณก็ copy parameter to manual setting นะครับ เราก็เลยจะเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับ คือการช่วงใช้ manual setting การใช้ manual setting ตัวนี้จะสามารถปรับแต่งให้ตามความเหมาะสมของคุณได้ manual setting มันจะดึงข้อมูลมาหมดแล้วว่าเนี่ยจุดต่ำสุดของราคาเท่าไหร่ จุดสูงสุดของราคาสักเท่าไหร่ แต่ทีนี้ผมเห็นแล้วมันยังไม่พอใจ เพราะอะไร เพราะว่าเราเห็นเลยว่าต่ำสุดราคาตรงนี้มัน ศูนย์จุดสองหนึ่ง มันคือประมาณแถวๆนี้ใช่ไหม สูงขึ้นไปคือ สามสิบสี่ ใช่ไหม แต่ราคามันวิ่งกรอบของมันอ่ะ มันวิ่งกรอบไหน มันวิ่งกรอบนี้ถูกต้องไหมครับ มันวิ่งกรอบประมาณนี้ อ่า มันวิ่งกรอบประมาณนี้ วิ่งขึ้นลงขึ้นลง แปลว่าถ้าเราอยากจะกินให้มันครบกรอบ เราควร up up ขอบบนเข้าไป เราควร up ขอบบนเข้าไป สักประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ ศูนย์จุดสี่สี่ แล้วตอนนี้ grid แค่ แปดสิบสาม grid นะครับ เขาบอกว่าใช้เงินขั้นต่ำ ใช้เงินยังได้หมดเลย โอเค อย่างนั้นผมอยากให้ grid มันละเอียดให้มันถี่ขึ้นหน่อย grid ถี่ไป สักหนึ่งร้อย สักร้อยห้าสิบ ที่ผมดูปกติสิ่งที่ผมเคยลองเปิดแล้วใช้ profit ต่อ grid เนี่ย สักประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยพอไหว นะครับ เอ๊ะ อันนี้รวมหักลบไปแล้วใช่ไหม นะครับ หักลบค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ หักลบค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันสามารถ advanced setting ได้ว่า เอ๊ะ จะ จะหยุดบอทตัวนี้เมื่อมันลงไปต่ำกว่าเท่าไหร่ สามารถ take profit ได้ว่าถ้าจะหยุดการเปิดขอบบนเนี่ยเมื่อมันเท่าไหร่ ขอบล่างเมื่อเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะเริ่มเปิดเมื่อเท่าไหร่ คุณสามารถให้รอว่ามันวิ่งมาใกล้ชนแนวรับข้างล่างแล้วค่อยเปิดก็ได้นะครับ สมมุติตรงนี้แนวรับอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองหก อย่างเงี้ย ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองหก คุณค่อยไปกดเปิดตรงนั้น ให้มัน trigger เปิดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้ผมอยากเปิดเลย ผมก็เปิด สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย เปิดเลย ใช้ ยู เอส ดี ที only เพราะว่าอะไร เพราะผมมี ยู เอส ดี ที อย่างเดียว ผมไม่มี เอ็กซ์ แอล เอ็ม แต่ถ้าใช้ bot นะครับ มันก็จะบอกว่า เอ้ย คุณจำเป็นต้องมี U อ่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม ด้วยนะ คนบางคนไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่ากดเลือก investment ตรงนี้เป็น bot อยู่นะครับ พอเป็น ยู เอส ดี ที only ปุ๊บ มันก็จะทำ เดี๋ยวมันทำการซื้อเหรียญให้เอง ซื้อเหรียญให้เราเอง ซื้อเหรียญ ซื้อขายเหรียญอะไรให้มันเหมาะสมปุ๊บ พอมีจำนวนมากพอ มันก็จะทำการซื้อขายตาม grid ที่เราวางไว้ อันนี้ผมอยากให้สักประมาณสัก ศูนย์จุดสาม แล้วกัน ต่อออเดอร์เนาะ ผมก็เปิดไปสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ grid นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เสร็จแล้วคุณก็กด create คุณก็กด create มันก็จะบอกว่า initial เนี่ยจะใช้อ่าเจ็ดสิบสาม เออ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยู เอส ดี ที อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่า แปลว่าอะไร แปลว่าต้นทุนของคุณเขาจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ investment เนี่ยคือยืนยันว่า อ่าจะถือเหรียญนี้เท่านี้ ยู เอส ดี ที เท่านี้เพื่อเปิดบอทตัวนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วยืนยันทุกอย่างก็กดโอเค มันก็ทำการ create bot ไปนะครับ create bot คุณก็สามารถกดมาที่ my order เพื่อมาดู my trading bot ตัวนี้ว่ากำลังทำการเปิดอยู่เนี่ย มันก็ starting bot อยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าอ่ะเปิดเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถมาดูได้นะครับ สามารถมาดูได้ ตัวนี้เกิดขึ้นจากอะไร อ๋อ เกิดขึ้นจากที่เราตั้งออเดอร์ไปเมื่อสักครู่นี้ไง ก็ ก็เสียค่าเปิด อ่าเขาเรียกว่าค่า trading fee ไปนะครับ ค่า trading fee ตรงนี้เสียตลอดไหม ใช่ครับ มันก็จะเสียทุกๆการซื้อ อ่ะทีนี้เรามาดู มาดูว่าพารามิเตอร์แต่ละส่วนมันบอกอะไรบ้างนะครับ อันนี้ lower limit ก็คือขอบล่างของราคา ควรเซตดูว่าถ้ามันลงมาตามขอบล่างอยู่ประมาณไหนก็เปิดช่วงนั้นเลย แล้วก็ upper limit ก็คือขอบบนของราคานะครับ แล้วก็ grid จำนวน grid นะครับ มันอาจจะขึ้นแล้วแต่ตอนนี้มันปรับให้เป็น สองร้อย ก็สามารถตั้ง สองร้อย ได้ ว่าเราตั้งชั้นราคาเท่าไหร่กี่ชั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายยอดรวม investment ในการเปิดบอทเป็นยังไง อย่าลืมดูให้ยักดูอีกครั้งนะ ถ้าคุณไม่สามารถเปิดได้บางทีคุณอาจจะถือเหรียญอยู่ไม่ได้ถือ ยู เอส ดี ที อยู่นะครับ ถ้าคุณถือเหรียญถ้าคุณไม่ได้ปรับมาเป็น ยู เอส ดี ที only คุณอาจจะต้องมีเหรียญอยู่ในมืออยู่แล้วด้วยนะครับ ทีนี้สรุปว่าผลงานการใช้ Grid Trade Bot ผลตอบแทนจะขึ้นอยู่กับ volatility ของเหรียญนะครับ ว่าเหรียญนั้นๆ มี volatility สูงหรือเปล่า ความเสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับการตั้งแนวรับแนวต้าน ถ้าคุณตั้งแนวรับลึกนะครับ แนวรับลึกแปลว่าก็โอกาสที่คุณจะ ทำกำไรกับมันได้เยอะเหมือนกันนะครับ ผลตอบแทนตรงนี้เน้นที่ cash flow เป็นเป็นเป็นหลักนะครับ ทีนี้การตั้งความเสี่ยงที่แนวรับแนวต้านสำหรับตรงนี้ดูยังไง ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำ ให้มาดูอย่างใน ใน Trading View ให้มาดูเหรียญที่ใกล้กับแนวรับ อย่างตรงนี้ผมเห็นแนวรับคือประมาณเส้นนี้ถูกต้องไหมครับ ประมาณเส้นสีเขียวขอบล่าง ราคาเหรียญมันลงมาใกล้แนวรับและซื้อแบบนี้แปลว่าต้นทุนของคุณมีโอกาสที่มันจะเด้งกลับ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นสูงพอสมควรนะครับ ยิ่งใกล้แนวรับความเสี่ยงของคุณก็จะยิ่งน้อยลง แนะนำบอทสำหรับตัวนี้คือการเปิดบอทที่เน้นเป็น sideway up sideway up นะครับ หรือว่าแนวแบบมีการ วิ่งอยู่ในกรอบแล้วอยู่ใกล้ๆแนวรับ และกำลังจะขึ้น จะเป็นโอกาสที่ดีในการเปิดบอทตัวนี้ และความเสี่ยงของคุณจะลดลงนะครับ มาพามาดู ตัวนี้ผมก็เปิดตัวบอท เอ็กซ์ แอล เอ็ม ไปแล้วว่าเปิดตั้งแต่ขอบล่างตรงนี้ไล่ขึ้นไป ทีนี้เรามาดูหน้าตา หน้าตาว่ามันเป็นยังไงอ่ะสมมุติอย่างตัวตัวนี้มันรันมาสักประมาณ หกเจ็ด วันแล้ว มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง อย่างแรกครับบอกซ้ายบนตรงนี้บอกว่าเหรียญเราถือเหรียญอะไรนะครับ แล้วจะได้ผลตอบแทนเป็นอะไร อันนี้บอก earn ยู เอส ดี ที นะครับเนี่ยบอก earn ยู เอส ดี ที ได้เหรียญ ยู เอส ดี ที เปิดมาแล้วจำนวนกี่วันนะครับจำนวนกี่วัน เปิดเมื่อไหร่ ลงเงินต้นเท่าไหร่นะครับกำไรตอนนี้ออกมาแล้วเท่าไหร่นะครับ เจ็ด วันตอนนี้ออกมาหนึ่งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงไปนะครับ Grid Profit คือจากระบบตัวนี้เรา มันทำเงินให้เราเท่าไหร่แล้ว เจ็ด วันมันทำกำไรให้เราประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ อันนี้มันจะเทียบ Unrealized Profit คือเทียบว่าเหรียญนั้นๆน่ะจากที่เราเปิดอะกำไรหรือขาดทุนขนาดไหน อันนี้คือเหรียญกำไรเหรียญต้นทุนของเราถ้าเทียบแล้วคือเราขาดทุนไปหน่อยๆ แล้วไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะครับ แต่เพราะ grid เพราะระบบของมันยิ่งเปิดนานก็ยิ่งกำไรเยอะ นี่คือข้อสำคัญ บอทยิ่งเปิดนาน ยิ่งกำไรเยอะ ยิ่งเปิดนาน ยิ่งทำเงิน ยิ่งเปิดนาน ยิ่งพิมพ์แบงค์ให้เรา เพราะฉะนั้นบอทตัวนี้นะครับ ถ้าคุณตั้งออเดอร์ดีๆ แล้วเปิดดีๆ มันสามารถเป็นเหมือนเครื่องพิมพ์เงินให้กับคุณได้เรื่อยๆเรื่อยๆ อัตโนมัติเลยนะ ส่วนตัวที่ สาม นี่ก็คำนวณออกมาว่า Grid Total Annual คือต่อปีแล้วผลตอบแทนจะประมาณไหนนะครับ อันนี้อยู่ในข้อในหัวข้อ balance นะ Place Order อันนี้ให้ดูนะครับว่าเท่ากับคุณตั้ง ออเดอร์ ลงไปเนี่ยสูง จากราคาปัจจุบันถ้าลงไปไอ้สีแถบสีเขียวสีแดงก็คือราคาปัจจุบันถ้าลงไปมันก็จะเป็นการซื้อเพิ่ม ถ้าขึ้นไปมันก็จะขายนะครับ ถ้าสีแดงหมดหนึ่งรอบมันก็จะขึ้นขายขึ้นขายไปอีกทีละช่อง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 ไปนะครับ มาดู transaction นะครับ ก็คือดู transaction ล่าสุดว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ตัวบนยังไม่เกิด grid ไม่เกิดการเทรดอะไรใดๆเลย ไม่เกิดการเทรดเลยนะครับ ส่วนตัวล่างอันนี้เทรดไปแล้ว เปิด grid ไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ เจ็ด วันเทรดไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งนะครับ เก็บกำไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกค่า fee บอกไปว่าเก็บกำไรออกมาเท่าไหร่แล้วนะครับ buy เท่าไหร่ sell เท่าไหร่ buy เท่าไหร่ sell เท่าไหร่นะครับ เนี่ย buy ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด sell ศูนย์จุดแปดหนึ่งแปดสามหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ buy ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ sell ศูนย์จุดแปด แบบนี้นะครับ ไปดูพารามิเตอร์ อันนี้คือตัวสรุปภาพรวมของ grid นะครับ ของบอทนะครับ อ่า highest price นี่ยังมี สี่สิบสี่ นี่นะ แปลว่าผมเปิดไว้ สี่สิบสี่ จริงๆนะ เนี่ยก็จะบอกอะไรบ้างนะครับ invest และ earn ได้รับผลตอบแทนเป็น ยู เอส ดี ที นะครับอ่าเปิดเหรียญตัวไหน นะครับ attitude นะครับ อันนี้มันคำนวณประเมินให้ว่า fluctuate and then bullish นะครับว่าเอ๊ะมันน่าจะประมาณแบบมีการสวิงแล้วก็อาจจะ bullish นิดๆนะครับ เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็ บอกจุดราคาต่ำสุดตั้งไว้เท่าไหร่ ราคาสูงสุดตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ ราคาสูงสุดตั้งไว้เท่าไหร่ จุดเริ่มต้นของราคาเนี่ยผมเปิดไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งสี่ ใช่ไหม ปัจจุบันราคา ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เห็นไหมว่าราคาปัจจุบันลดลงกว่าเดิม แต่ผมมีกำไรอยู่ เนี่ยยิ่งคุณเปิดนานยิ่งผ่าน grid เยอะๆ ยิ่งผ่านราคาสวิงเยอะๆ คุณก็ยิ่งผันเงินออกมาเยอะขึ้นนะครับกำไรต่อต่อ grid ของอันนี้คือ ศูนย์จุดหกสาม อันนี้ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ อาจจะน้อยไปหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร quantity คือต่อ grid เนี่ยเราเปิดแล้วเปิดจำนวนกี่เท่าไหร่ อันนี้เปิดจำนวน เอ็กซ์ แอล เอ็ม คือ แปด เอ็กซ์ แอล เอ็ม ต่อ grid เนาะ อันนี้เปิดตัว บี ที ซี สาม แอล เนี่ย หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ Take Profit คือจำนวนปิดนะครับ เราสามารถเซตทีหลังก็ได้นะครับว่า เอ๊ะ จุดตรงไหนที่เราจะหยุด จุดขอบบนเลยขอบบนไปตรงไหนเราจะหยุด หรือ stop loss ตรงไหนที่เราจะหยุดตอนมันหลุดขอบล่าง แต่ถ้าถามว่าหลุดขอบล่างแล้วควรปิดไหม ก็ไม่ควรปิดนะ ผมแนะนำว่าให้เปิดเพิ่มดีกว่า ถ้าคุณต้องการ cash flow เพิ่มเติมนะ มีคำสั่ง release profit นะครับ release profit คืออะไร เมื่อเมื่อราคามันขึ้นไปเยอะๆๆๆๆๆแล้วเปอร์เซ็นต์กำไรจาก grid เนี่ยมีส่วนเกิน คุณสามารถกด release profit คือเอาเงินเอาเงินออกมา เพื่อเอาไป add เพิ่มก็ได้นะครับ เพื่อเอาไป add เพิ่มก็ได้ แบบนี้นะครับ ตอนช่วงการเปิดแรก ๆ ถ้าคุณเปิดใกล้กับช่วงที่มันเป็น return เด้งกลับขึ้นไป โอกาสขาดทุนของคุณจะน้อยมาก แต่ถ้าเปิดในช่วงยอดที่ยอดแล้ว บางทีเป็นไปได้ครับว่าเวลามันลงมาคุณต้องอมขาดทุนสักระยะหนึ่งนะครับ ต้องอมขาดทุนสักระยะหนึ่ง ดังนั้น grid grid trading bot เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่ เหมาะกับการเปิดระยะเวลานานมากพอ แล้วก็อยู่ในตลาดที่มัน sideway up นะครับ sideway up คือวิ่งวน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 แล้วก็ราคาขึ้นไปนะครับ ส่วนเหรียญที่เหมาะสมในการเปิดก็คือเหรียญที่มีแนวโน้มเป็นการขาขึ้น หรือว่าเป็น sideway เป็นแบบนั้นนะครับ โอเค คำถามสำคัญคือปิดบอทเมื่อไหร่ดีคำถามนี้ผมอยากบอกแบบนี้ครับว่าจะปิดบอทเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับแผนการของคุณ ถ้าคุณมองเห็นว่าเหรียญเนี้ยมันไปถึงได้แค่ประมาณสมมติ สิบ เหรียญ อ่ะหลัง สิบ เหรียญอ่าพอมันขึ้น เก้า เหรียญแปด สิบ เหรียญคุณอาจจะปิดบอทไปเลยก็ได้ เหรียญนี้ไม่ขึ้นอีกแล้ว อะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณสมมุติอย่างดู บี ที ซี แล้วเฮ้ย บี ที ซี น่าจะไปได้อีกไกลอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเปิดแล้วไปรอให้มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันแค่ขึ้นแค่ชั่วคราวแล้วมันลงมาอีก แบบนั้นคุณก็สามารถเก็บกำไรวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำเนื่องจากจำได้ใช่ไหมครับว่า เพราะว่ายิ่งมันวิ่งวน มันก็ยิ่งทำกำไร ถ้ามันยังวิ่งอยู่ในเกาะ มันก็จะผันเงินให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตราบใดก็ตามที่ยังอยู่ใน grid ของเราก็จะทำเงินให้เราได้เรื่อยๆเนาะ อ่ะเรามา เอฟ เอ คิว คำถามที่พบบ่อยในการใช้บอทตัวนี้นะครับ เปิดนานขนาดไหนดี ยิ่งเปิดนาน ถ้ามันยังวิ่งวนอยู่ในขอบก็จะยิ่งดียิ่งทำกำไร ถ้าราคาลงคำถามที่สอง ราคาลงหลุดขอบล่างไปแล้วปิดบอทดีไหม ผมอยากบอกอย่างนี้ครับว่าถ้ามันเป็นเหรียญที่มีความเข้มแข็งมันมีความ strong ในการในการถือแล้วคุณเห็นว่ามันมี value ดีอยู่แล้ว บางทีการถือระยะยาวอาจจะเหมาะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเหมาะกับทุกๆเหรียญนะ อย่างเหรียญบางเหรียญลงแล้วไม่เคยฟื้นกลับขึ้นมาเลย อันนี้ก็ไม่เหมาะไม่จำเป็นต้องอปิดมันทิ้งๆไปเถอะ แต่ถ้าเหรียญแล้วมีการเติบโตอย่างอย่างมั่นคงนะครับ คุณอาจจะเปิดบอทขอบข้างล่างเพิ่ม เปิดแถบนี้สมมุติตั้งแต่หนึ่งเหรียญจนถึงสิบเหรียญแล้ว พอมันราคาหลุดหนึ่งเหรียญนิดหน่อยคุณอาจจะเปิดสักประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง อย่างเงี้ยเพิ่มให้เห็นภาพคือเปิดเพิ่มเข้าไป จะช่วยสร้าง gen cash flow ทั้งก้อน อันนี้เพื่อให้มันระบบสามารถผันเงินให้คุณได้เรื่อยๆ แต่คุณต้องมั่นใจว่าเหรียญของคุณดีจริงๆนะครับคำถามที่สามคือใช้กับเหรียญไหนได้บ้าง ผมอยากบอกคือเหรียญที่มีแนวโน้ม sideway up เท่านั้น ถ้าคุณไม่รู้ว่า sideway up อะไรนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่า sideway up อะไร ผมแนะนำว่าลองดูเหรียญสักประมาณสิบอ่าประมาณ ยี่สิบ อันดับแรก อาจจะเหมาะกับการเปิด grid trading bot เนาะ เพราะส่วนใหญ่เหรียญประมาณ ยี่สิบ อันดับแรกของใน Coin Market Cap ครับ จะเป็นเหรียญที่มีความเข้มแข็งของมูลค่า แล้วก็มีการเติบโตในระยะยาวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ การลงทุนตรงนี้มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ผมอยากบอกแบบนี้มีความเสี่ยงยังไง มีความเสี่ยงตรงที่คุณถ้าคุณไปเปิดตอนที่มันอยู่ขอบบน คุณอาจจะค้างดอยเหรียญก็ได้นะครับ อันนี้ต้องเน้นย้ำเน้นเตือนมากๆ ถ้าคุณเปิดตอนอยู่ขอบบนมันอาจจะค้าง คุณจะทำให้คุณค้างดอยเหรียญนะครับ แต่ถ้าคุณเปิดขอบล่าง โอกาสขาดทุนของคุณจะน้อยมากๆนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ฝากไว้ว่า Grid Trading Bot เป็นเครื่องมือในการ generate cash flow ให้คุณได้ดีจริงๆนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจค่อนข้างจากที่ผมใช้เอง ก็ยังใช้มาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ผมใช้มาตัว Grid Trading Bot ตัวนี้ในการ gen cash flow เรื่อยๆ อยู่แล้วประมาณปี สอง ปีมาแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคุณจะติดใจ แล้วก็ลองพัฒนาต่อไปนะครับ ลองพัฒนาต่อไปว่าทำยังไงให้มันทำกำไรเยอะขึ้นได้บ้างนะครับ โอเคสำหรับผมวันนี้สมฤกษ์ชัยศิริมามรกตก็ฝากไว้นะครับ การลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ